ครับสวัสดีครับนี่เจชเมอร์ครับวันนี้นำเสนอทางตรวจเช็คซ่อมตู้เย็นประตูเดียวนะครับ TOSHIBA นะครับ มีปัญหานะครับ ลูกค้าเราใช้มีดแซะช่องฟิตนะครับ หน้าตาประมาณนี้ก็มีปัญหาช่องฟิตรั่วนะครับ ตรงจุดนี้นะครับ ลูกค้าแจ้งบอกจุดนี้นะครับ จะมีรอยแซะอยู่สองจุดจุดนี้กับจุด กับจุดนี้นะครับเราลองดูก่อนค่อยเทสดูที ตัวเดียว มาเตรียมชุดเชื่อม อยู่ชั้นสี่นะครับแบกขึ้นมา ถังน้ำยา ติดน้ำยาต่างๆเครื่องแว็กยังไม่ได้เอามา รุ่นก็รุ่นนี้นะครับ รุ่น จี อาร์ บี หนึ่งห้าเจ็ด ที นะครับ โอเคกระแสเท่าไหร่ศูนย์ ศูนย์จุดห้าทับเจ็ดหนึ่งนะครับ วงจรไฟฟ้าก็นี่นะครับ มาดูคอมเพรสเซอร์ คอมเพรสเซอร์เป็นของคุณทรนะครับ เอ แซด เอ หนึ่งสามสองเจ็ด วาย เค อาร์ นะครับน้ำยาก็ อาร์ หนึ่งสาม สี่ เอ นะครับ ตัวนี้ต้องเชื่อมวาล์วบริการใหม่นะครับ service วาล์วใหม่ตัวนี้นะครับ ตัวนี้ก็ต้อง ดีแนวก่อนจะมีน้ำมันนะครับ โอเค น้ำมันจะขึ้นไปด้านบนนะครับ โอเคเดี๋ยว ตัวนี้ก็เดี๋ยวต้อง ลองเสียบปลั๊กดูก่อนนะว่าทำงานอยู่ไหมนะครับ เดี๋ยวนะแป๊บนึง โอเคตอนนี้แกะฝาครอบนี้ออกมาก่อนนะครับ เพื่อจะจับกระแสคอมเพรสเซอร์นะครับตรงนี้ สายสีฟ้านี่นะน้ำตาลก็ได้นะครับ เสียบปลั๊กดูก่อนว่าคอมยังเดินอยู่ไหมนะครับ โอเคเสียงคอมเพรสเซอร์เดินนะฮะ กระแสทำงาน ศูนย์จุดสี่ สี่เจ็ด นะครับ เรามาดูที่ช่องฟิตอีกที ไฟติดนะครับ ดูว่ารั่วจุดไหนกันแน่เอาจุดนี้นะฮะ โอเคมีดังฟีดฟีดจุดนี้นะฮะ โอเค ต้องเช็คให้ชัวร์นะฮะเดี๋ยวเชื่อมผิดจุดนี้งานเข้าอีก โอเคเดี๋ยวจะไม่ต้องเชื่อมจุดนี้ก่อน วาล์วบริการนี่ก่อนสอนนี่ก่อนนะฮะ แล้วก็ข้างบนก็จะใช้อ่า เป็นช็อคเชื่อมอีกทีนะครับ เนี่ย เตรียมเชื่อมวาล์วบริการแล้วกัน โอเคนี่ก็เชื่อมแล้วนะครับ คราวนี้ก็เตรียมกาว เชื่อม เชื่อมช่องฟิตนะครับ ตัวเลโก้นะครับ ลาโก้เลโก้เนี่ยนะ ก็เตรียม ถ้าไม่ขันออกนะครับ ถ้ามันอยู่ไกล ไกลกับขอบพลาสติกนี้อยู่ ไม่ออกก็ได้นะครับ ตอนนี้เป่านี้ก็เอาผ้าชุบน้ำนะฮะกัน กันรอบวงกลมเลยนะครับ ต้องการเชื่อมตรงนี้แล้ว แล้วก็ป้าย ถูๆอย่างนี้นะ ก็ได้นะครับ เพราะว่า อาศัยผ้าชุบน้ำกันความร้อนนะครับ โอเค เดี๋ยวช่างแมวขอเชื่อมก่อนนะครับ เชื่อมแล้วก็ป้ายอย่างนี้ฮะ ถูๆ วนไปมาสองสามรอบนะอย่างนี้ สำหรับรูเล็กนะครับ โอเค โอเค อ่ะ นี่ก็ป้าย กาวแล้วนะครับ ตรงนี้นะฮะ รอยเชื่อมนี่ก็เช็ดๆหน่อย ก็คือเอาน้ำใส่ไม่ให้มันเดือดนะครับ ไม่ให้ตรงนี้มันเดือด อลูมิเนียมมันจะไม่ จะไม่ลามนะครับ แค่นี้ก็โอเคนะครับ โอเค โอเค ต่อไปก็ เตรียมแวคคัมเติมน้ำยานะครับ จากนี้เราก็เก็บ ไปเทสรั่วดูทีนะครับ อ่ะ อันนี้ก็มาใส่ วาล์วบริการเราได้แล้วนะครับ หมดสอนเข้าไป ตรงนี้ก็จะมีน้ำหยดหน่อย อุ้ย ปลายนี่ร้อน ขันให้แน่นนะครับ โอเค ตัวนี้ก็ ใส่ถาดกันน้ำได้แล้ว ตัวนี้มันจะมีน้ำหยดจากข้างบนลงมา เตรียมใส่เกจนะครับ โอเค เดี๋ยวค่อยเช็ครั่วทีเดียวเลยนะครับ เติมน้ำยาเข้าระบบแล้วค่อยเช็ค เกจโล ถังน้ำยา แล้วก็แวคคัมนะครับ สีแดงก็เข้าแวคคัมนะครับ สีเหลืองก็ถังน้ำยา อาร์ หนึ่งสาม ซี เอ นะครับ อืม สายติดอะไร นี่แน่นนะครับโอเค แล้วก็เตรียมเสียบแวคคัมนะครับ เสียบปลั๊กนะครับ โอเค ปลั๊กแล้วก็เปิดเกจ เกจโลนะครับ แล้วก็เกจไฮ โอเค เดี๋ยวแวคคัมสักห้านาทีนะครับ เพราะตู้เย็นมันตู้เล็กๆเองนะครับ ดูกันว่าลงที่สามสิบไหมนะครับ โอเค ลงแวคคัมแป๊บหนึ่งนะครับ แล้วก็โอเค ตอนนี้ก็แวคคัมแล้วนะครับ ลงที่สามสิบแล้ว ปิดเกจนะครับ ปิดเกจทั้งสองด้านเลยนะครับ เราหยุดไปสักพักก่อนนะครับมันมีเด้งไหม หรือว่ายังอยู่ที่สามสิบไหมมีขึ้นมีอะไร อากาศเข้าไหมนะครับเดี๋ยว รอดูแป๊บนึงปิดเกจไว้ปรากฏว่ามีเข็มตีขึ้นนะครับ แสดงว่ายังมี ตำแหน่งที่ น้ำยาซึมอยู่นะครับ ต้องไล่ดูทีนะครับ เปิดน้ำยาเข้าระบบอีกทีนะครับ เดี๋ยวหารอยรั่วอีกทีกัน หรือว่าซึมรอยรอยที่เชื่อมเนี่ยดูกัน อ่ามีรอยอื่นอีกเนี่ย
รอยอื่นบ่
อืม เอาร่วงไหนวะ มีเสียงนะ โอ้ข้างล่าง
อืม มองงานเขาว่าซั่น
อืมไม่ร่วงล่างอันนี้งานเข้าแล้ว จุดนี้ไม่ไม่รั่วแล้วนะครับ เออมาแสะห้องล่างแบบนี้ ไหน ลองนะ นี่ จุดนี้นะฮะ ตรงไหนอีกวะ ตรงนี้แหละ โดนด้านไหนมุมเนี้ย อ๋อมุมนี้นะฮะ นี่นะ มุมนี้อีกว่าแล้วเชื่อมข้างบนแล้วทำไมมันจะรั่วอีกวะ ข้างบนไม่มีรั่วแล้วนะครับ จุดนี้ไม่มีแล้ว จะมีจุดนี้ โอเค ก็คงต้องเหมือนเดิม ผ้ามาวางไว้ ฮะวางไว้ข้างบนไง เชื่อมข้างล่าง ไม่ให้ความร้อนกระจายนะครับรู้จุดแล้ว แต่ว่าตอนนี้ต้องแวกข้ามไปก่อนนะครับ ว่าแล้วทำไมมันยังมีรั่วนะครับจุดนี้ โอเคขอเชื่อมแป๊บนึงนะครับอ่ะตอนนี้ก็ป้ายแล้วนะครับตรงจุดนี้นะครับ อ่ะ นี่นะกดเข้าไปเลยนะครับจุดนี้ รอให้เย็นเองนะครับ ตัวนี้มันจะไม่นั่นลงเท่าไหร่ตอนนี้มันกดขึ้นด้านบนนะครับ ความร้อนตรงนี้ผ้าวางซับได้ดีก็เลยไม่ค่อยร้อนเท่าไหร่ อ่ะโอเคนี่ก็แวกข้ามมาอีกทีนะครับก็ปิดเกจโลเกจไฮไว้อีกทีนะครับ ถอดปลั๊กแวกข้าม รอสิว่าเกจมีเด้งขึ้นอีกไหมนะครับ อยู่ที่สามสิบนะครับตอนนี้ กลับหัวกับหางมันกล้องนะ รอแป๊บหนึ่งนะ ปิดไว้แล้วนะครับไม่มีเด้งไม่มีอะไรแล้วก็เปิด เกจโลนะครับ โอเคเปิดเกจโลนะครับเติมน้ำยา อาร์ ยี่สิบสองเข้าระบบนะครับ น้ำยาวิ่งเข้าไปนะครับ จนกว่าจะหยุดเองนะครับ ก็ประมาณ แปดสิบ พี ไอ แล้วครับ แปดสิบ เก้าสิบ พี ไอ ให้เต็มก็พอเลยนะครับ หยุดนิ่งแล้วนะครับ เสียงน้ำยาไม่ไหลแล้ว แปดสิบ พี ไอ เป๊ะเลย แล้วก็ปิด ถังน้ำยาเลยนะครับ ช่างแมวก็จับกระแสนะครับ ตรงนี้เดี๋ยว จับกระแสแล้วก็เสียบปลั๊กเลยนะครับ เพื่อเป็นการไม่เสียเวลาโอ้ย สายมันจะงัด ขยับหน่อยพี่ อ่าพอ โอเคเสียบปลั๊กแล้ว อ่ะเริ่มดูดน้ำยา กระแส ศูนย์ จุดหก อ่ะเริ่มดูดน้ำยานะครับ ศูนย์จุดห้าเจ็ด นะครับตอนนี้ ที่เพจเขาบอก ศูนย์จุดห้าศูนย์ นะ ก็ใกล้เคียงแล้วครับ โอเคลงมาเรื่อยนะครับ ก็เหลือประมาณ สิบหรือ สิบสอง พี ไอ แล้วครับเป๊ะเลยนะครับ ไม่ขาดไม่เกินเลย ปิดเกจเลยนะครับ ประมาณ สิบ นะครับ กระแสก็ ศูนย์จุดห้าหนึ่งห้าศูนย์ นะครับตามเพจเป๊ะเลยนะครับ โอเคเป็นอันเรียบร้อยแล้วครับเนี่ย ดูตามเพจนะครับแล้วก็ดู น้ำยาเหลือดูดก็อยู่ประมาณ สิบ หรือ สิบสอง พี ไอ นะครับ ดูเกจความเย็น โอเค กระแสได้น้ำยาผ่านนะครับ แล้วก็มาดูความเย็นนะครับ TOSHIBA นะครับ ความเย็นก็จะเริ่ม ดูก่อนว่าฉีดจากไหนนะฮะรุ่นนี้ ดูจาก cap tube อ่าตัวนี้ฉีดจากด้านบนนี่นะฮะตรงนี้ จะมีเหมือน cap tube ตรงนี้ฉีดอ่าตัวนี้จะติดมือก่อนด้านบน จากบนลงมาล่างนะครับ อ่าตรงนี้ อ่านี่ก็เริ่มเย็นแล้วนะครับ หนึ่งเจ็ดได้จับแล้วมันจะติดมือนะฮะตึ๊บตึ๊บเป็นเหมือนกาวครับ โอเคผ่าน นี่ไม่รั่วแน่นอนนะครับ เราจะเช็ครั่วอีกทีก็ได้นะครับเนี่ย ฟองน้ำใส่ กันเหนียวนะครับ แล้วก็เช็คเมื่อกี้ก็เช็คไปแล้วนะครับ เช็คข้างล่าง โอเค ไม่มีรั่วซึมนะครับ สับออก ดูที่เกจกระแสแรงดันก็ได้นะครับ ว่ารั่วหรือไม่รั่วนะครับ ดูที่ อ่าตัวนี้ก็ได้นะครับถ้า เขาสวิงขึ้นสวิงลงนะครับสวิง เนี่ยตัวนี้สวิงขึ้นสวิงลงก็คือจะมีปัญหาตันหรือว่ารั่วนะครับ ถ้าจากสิบขึ้นไปสิบสอง พี ไอ สิบสี่ พี ไอ นี่ก็คือเย็นปกตินะครับ โอเคเดี๋ยว อ้าววาล์วซ้อนอยู่ในเนี่ย อ๋อฝาปิดอยู่นี่โอเค ไปก็ปิดวาล์วเลยนะฮะ โอเคละ ผ่านแล้วนะครับ ปิดวาล์วบริการเลยนะครับ โอเคนี่ก็ค่อยขันยึดอีกทีนะครับ กระแสอีกทีนะครับอ่าขึ้นมาห้าสามหน่อยไม่เป็นไรครับเย็นขึ้นนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับไม่เกินเพจมากเกินไป ก็ฝากด้วยครับตู้เย็น TOSHIBA ประตูเดียวยังไงก็อย่าใช้มีดแซะนะครับยังไงช่วยตามกด subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจช่างแมวในการทำคลิปวิดีโอใหม่ๆต่อไปครับสวัสดีครับสู้ๆครับขอบคุณครับที่รับชมงาน นี่ก็ขนเครื่องมือเหนื่อยหน่อยนะครับอยู่ชั้นสี่นะครับ ห้องเช่าอยู่ชั้นสี่นี่ก็หนักเลย ช่างขนมาหนักหน่อย ยังไงก็งานบริการก็ต้องสู้นะครับ